เลขสรุปโค้งสุดท้ายมาแล้วนะครับผม สำหรับชุดบนชุดล่างนะครับ แยกกันชัดเจนนะครับ ก็คือชุดล่างนี่ตรงกับเลขความฝันหรือว่าแนวทางที่แอดฝันนะครับ งวดนี้จัดหนักอีกแท้แน่นอนนะครับผม แล้วก็บนนะครับ แยกให้หนึ่งชุดนะครับ คือ 3 ตัวบนหนึ่งชุดนะครับ บนล่างแยกกันเรียบร้อยนะครับ ถ้าถืกนี้งวดนี้หนักแท้แน่นอน คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผม มื้อนี้แอดมีแนวทางโค้งสุดท้ายมาฝากนะครับ สำหรับแนวทางความฝัน แล้วก็ชุดสรุปนะโค้งสุดท้ายนะครับ งวดที่แล้วนี้สรุปไปที่ 069 แล้วก็ 369 เน้นไปที่ 69 นะครับผม FC บางท่านก็ตัดนะครับ บางท่านก็บ่ตัดเล่นคือแอดนะครับผม งวดนี้นะครับ มีบนมีล่างชัดเจน เพราะว่างวดที่แล้วนะครับ แอดคัดเลขสูตรออกมานะครับ มันมาตรงกับเลขฝันนะครับ ก็คือ 069 แล้วก็ 369 แอดก็เลยหนักไปที่ 69 นะครับ งวดนี้เอาไหม จังใดก็ต้องถืก 3 ตัวนะครับผม แอดว่าถ้ามาตามสูตรแล้วก็เข้ากับความฝันนี่ แอดว่าเอา 3 ตัวให้ได้นะครับ งวดนี้จะเอา 3 ตัวให้ได้นะครับผม งวดที่แล้วนี่มา 336 นะครับ ถ้าไม่เบิ้ล 3 นะครับ แอดว่าถืก 3 ตัวแท้งวดที่แล้วนะครับผม มา 336 นะครับ ได้ 369 นะครับผม งวดนี้ต่องวดแอดฝันเทื่อเดียวนะครับ ก็คือฝันว่าขี่รถกระบะนะครับ ป้ายทะเบียน 6322 ไปทอดแหนะครับผม เอาสั้นๆเลย ก็คือไปทอดแห หว่านแหลงในน้ำ สาวขึ้นมาได้ผีนะครับ ได้ผีพาย ดึงผีขึ้นมาฝั่งนะครับ ดึงผีขึ้นมาฝั่งเสร็จแล้ว เพิ่นจะคล้ายๆว่าจะสู้กันนี่แหละ ก็เลยชกกันตีกันนะครับ รู้สึกว่าผีผู้นั้น ผีผู้หญิงน่ะ ตาย แต่ตายน่ะ คล้ายๆเพิ่นทิ้งของไว้ก็คือดาบนะครับ ดาบหักสามท่อน แอดก็เลยเอาดาบไปนะครับ วันนี้ก็เลยกลับไปรถนะครับ รู้สึกว่าคนขึ้นหลังรถหลายหลายนะครับ เต็มหลังรถ ด้านหน้าบ่มีคนนะครับ ด้านหน้าไม่มีนะครับ ขึ้นแต่ด้านหลัง ขึ้นแต่ทางหลังเลยนะครับ อันนี้ย้ำความฝันต่องวดให้ฟังนะครับผม ล่าสุดจะมีชุด FC ท่านไหนอยากได้ชุดเต็มนะครับ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าขอชุดเต็มนะครับผม เดี๋ยวจะออกมาทำคลิปให้ เพราะว่า FC บางท่านก็อยากได้แบบโตเน้นๆ โตเค็งๆ เม็ดเดียวแข็งๆ ไปจังซี่นะครับ ถืกคือถืก บ่ถืกคือหลุดไปจังซี่ บ่ต้องลงทุนหลายนะครับ FC ก็มักจังซั่นหลายกว่าชุดเต็ม แต่ชุดเต็มงวดที่แล้วนะครับ มาบนมาล่าง แต่มันก็หลายโตคือว่านั่นล่ะ มันก็บ่ แต่มันมาล่าง ล่างก็คือล่าง บนก็คือบนนะครับผม ชุดนี้นะครับผม เพราะว่าแอดก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วล่ะ เพิ่งกลับมาเฮ็ดนะครับ ได้สองงวด รู้สึกว่ามาบนมาล่าง เพราะว่างวดที่แล้วนี่ 369 นี่มันก็มาบนนะครับ แต่มันมา 336 นะครับผม นั่นแหละนะครับ เกือบนะครับ งวดนี้นะครับ เอาความฝันก่อนนะครับเนาะ ความฝันแอดเอาขึ้นมาให้นะครับผม อยู่ด้านนี้นะครับ ความฝันป้ายทะเบียน 6322 แอดคิดว่าคนขึ้นด้านหลัง ด้านหน้าไม่มี 6 อาจจะไม่มานะครับ 6 ตัดถิ่มนะครับผม แต่ในแอดเขียนก็จะมีอยู่นะครับ แอดก็เลยคิดว่าในความฝันแอดน่ะ คนขึ้นด้านหลัง แอดคิดว่า 2 อาจจะเป็น 3 อาจจะเป็น 23 นะครับ ในเลขฝันนะครับ ปากกาอยู่ไหน ในเลขฝันวงกลมไว้เลยคือ 23 ตัวเดียว แล้วเมื่อคืนได้เลขสูตรมานะครับผม ได้เลขสูตรมาคัดให้เรียบร้อยนะครับ คัดให้เรียบร้อยนะครับ ชุดสรุปนะครับ อยู่ในคลิปเดียวจบเลย ชุดสรุปงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2567 นะครับผม ล่างนะครับ ดูประกอบไปด้วยกันเลยนะครับผม ล่างมี 0 มี 2 มี 3 ถ้ามี 0 มี 2 มี 3 ให้เอาไว้ล่างเลยนะครับ ให้เอาไว้ล่างเลยนะครับ งวดที่แล้วนี่แอดก็มี 2 มี 4 แล้วอีหยังนี่ล่ะ มันมาล่าง กลับมาล่างอีหลี 2 นะครับผม แล้วก็เอามี 0 มี 2 มี 3 นะครับผม แล้วก็มันจะมีอยู่ห้าชุด แอดจะเน้นไว้ให้สองชุดนะครับ ก็คือมี 23 37 28 29 50 นะครับผม 23 37 28 50 29 นะครับ ตัวที่แอดเน้นคือตัวที่แอดวงกลมไว้นะครับ ตัวที่แอดซื้อ เพราะว่ามันชนกันกับความฝันนะครับ ตรงกับความฝันนะครับ งวดนี้ขอสามตัวด้วยเถอะนะครับผม <laughs> นะครับ ตัวเน้นคือ 23 นะครับผม 23 ล่างนะครับ 50 ล่างนะครับ ชุดที่แอดว่าไปเมื่อกี้นี่คือล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียวนะครับ ถ้าเข้าตามความฝันคือบ่ได้กลับยากนะครับ โอ้ บ่ได้กลับ ต่อไปบนนะครับ บน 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 บนมี 5 มี 1 มี 7 มี 5 มี 1 มี 7 นะครับผม ถ้าจะเน้นๆไปเลยก็คือ 5 นะครับ บนนะครับ บนมา 5 ล่างมา 2 ฟันให้ตัวเดียวไปเลยนะครับ ล่างมา 2 บนมา 5 ตัวที่เด่นสุดนะครับผม ต่อไปสาม เอาสองตัวบนก่อนนะครับ สองตัวบนมี 51 57 54 นะครับ 51 57 54 สามตัว 651 แล้วก็ 751 นะครับผม แอด จะว่าจังใดล่ะ ชอบมากนะครับ ชอบมาก 651 FC งงกันแล้ว 651 คือไปวง 751 มักสุดนะครับ 651 แต่จะซื้อ 751 นะครับผม เป็นหยังคือซื้อจั่งซี้นะครับ เพราะว่าแอดเคยแบบชอบสุดๆ เน้นสุดๆ นะครับ ไปออกตัวกันนะครับผม งวดนี้นะครับ งวดนี้จะซื้อตัวที่วงกลมนะครับ นั่นแหละ ตัวมักแอดบ่วง มัก 651 แต่ซื้อ 751 ฟังดีๆ นะครับผม เพราะว่าแอดเคยเน้นแล้วมันบ่ออก มันไปออกตัวบ่เน้นนะครับ เคยเป็น แอดก็เลยว่าจะ นี่แหละ สามตัว แอดจะซื้อ 751 นะครับผม FC ท่านไหนชอบด้วยก็เอาไปพิจารณาดูได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ถ้าอดใจบ่ไหวก็ไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับ สนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับเนาะ แอดก็สั่งไว้แล้วล่ะ 23 ประมาณ 10 ใบนะครับ 23 ประมาณ 10 ใบ คันว่ามาก็บ่ซื้อหลายในแอด แอดก็ซื้ออยู่นะครับผม ก็ซื้อ ถือว่าซื้อเยอะอยู่ งวดหนึ่งก็หมดหลายอยู่นะครับ ถ้าได้ก็ได้เยอะนะครับผม ว่าไง
พ่อไปได้ตั้งแต่
พ่อเดินข้ามมาเลย รออยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพ่อไป สำหรับแนวทางนะครับผม FC ก็ได้รับชมไปที่เรียบร้อยนะครับ ท่านฝันจังใดเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบนะครับผม งวดนี้ฝันรอบเดียวนะครับ ฝันเห็นคนขึ้นหลังรถนะครับ ขึ้นหลังรถเต็มเลย แล้วก็คัดเลขสูตรมาก็มา 2 นะครับ เป็นหยังคือรอแอดรอเลขสูตรก่อนสรุป เพราะว่าเลขสูตรจะชัดเจนคือบนแล้วก็ล่างนะครับผม บนแล้วก็ล่างนะครับ งวดที่แล้วนี่ก็เน้นไปที่ 20 ไม่ใช่ อิหยังหรอ 41 บ่ครับ 41 นะครับ 41 แล้วก็อะไรนะ 20 นี่แหละ ประมาณนี้แหละ แอดก็จำบ่ค่อยได้นะครับ มันมาเป็น 21 ล่างนะครับ งวดนี้แอดคิดว่าถ้าไม่แตกออกจากสูตรแอดนี่ แอดคิดว่าแอดถูกทั้ง 3 ตัว 2 ตัวบนล่าง เนี่ย ถ้าเบิ่งนะครับผม ถ้าไม่ออก ถ้าออกตามสูตรล็อกแอดนี่คือถูกทั้ง 3 ตัวบน 2 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวล่าง ถูกหมดเลยนะครับผม ถ้ามาตามล็อก งวดที่แล้วตัดทิ้งนะครับผม งวดที่แล้วนี่ บ่อยากให้ FC เบิ่งดอก โอ้ย ช้ำน้ำใจแฮง ตัด 21 21 กับ 36 ออกนะครับ ที่แอดบ่สรุป เป็นหยังคือบ่ให้ชุดเต็ม ก็คือว่ามันหลายนะครับ หรือ FC อยากจะดูก็ดูไว้ได้นะครับ เบิ่งได้นะครับ ถ้ามีในนี้ค่อยซื้อนะ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย มันจะมาแบบนี้นะครับ ชุดเต็มของผมนะครับ ก็จะมีตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นสองชุดนะครับผม เนี่ย แล้วก็มีล่างนะครับ งวดที่แล้วล่างนี่มา 2 มา 4 มา 5 มา 2 มา 2 1 ล่างนะครับผมเนี่ย ชุดเต็มนี่แอดคัดออกมาเนี่ย จะมีนี่ 12 14 แต่แอดผันไปเอา 14 นะครับ เนี่ย ชุดนี้ที่แอดสรุป แอดเอาเนี่ย 90 แล้วก็ 69 63 ผมไม่เอานะครับ นี่แหละ เป็นหยังคือบ่เอา ตัดทิ้งเนี่ย ที่ไม่เอานะครับผมเนี่ย นี่แหละ แล้วก็เนี่ย 63 36 ก็มีนะครับ แอดไปมั่นใจนี่ 69 แล้วก็ 90 นี่แหละ ชุดเต็มของผมจะประมาณนี้ FC ท่านไหนอยากจะได้ชุดเต็มนะครับผม พิมพ์เข้ามาเลยนะครับผม พิมพ์เข้ามานะครับผมว่าอยากได้ชุดเต็ม เดี๋ยวจะเอาไปให้ แล้วก็ FC ก็ไปจับเอานะครับ เอาไปจับเอาเลยนี่ สมมุติตัวเด่นๆ นี้มาแน่นอนนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างเลย อันนี้คือ นี่มาบน 1 มาล่าง แม่นบ่ครับ เนี่ย ดูง่ายๆ ถ้าล่างมานี่ ล่างมา 2 มา 4 มา 5 นี่ ตัวไหนที่ติด 2 ติด 4 ติด 5 นี่ ดึงลงมาล่างให้หมดเลยนะครับผม ดึงลงมาให้ล่างให้หมดนะครับ นี่แหละ แล้วของผมมีแค่สองตัว 1 กับ 9 แล้วก็ 4 กับ 6 สมมุติ FC นี่ มีมาแค่ตัวเดียวนี่ มาออกแท้แน่นอนนี่ เอามาจับใส่แค่เนี้ย มันสิมีผลดีหลายๆ เลยครับผม เพราะว่าผมก็คัดมาได้ส่ำนี้ มันเป็นตัวจับแล้วก็ตัวเด็ดนะครับผมเนี่ย ที่แอดเฮ็ดมาสามงวดแล้วนะครับผม สามงวดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเข้านะครับผม เข้า แต่เราจะจับถูกหรือเปล่า ถ้างวดใดจับถูกก็คือถูก 3 ตัวนะครับ เนี่ย ถูก 3 ตัว ถ้าบ่มา 3336 นี่ แอดคิดว่ามา 369 คักๆ นะครับผม 369 คักๆ แล้วงวดที่แล้วนะครับผม แต่ 9 ดังหายไปนะครับผม หายไปเลย เอา งวดนี้ก็ขอให้ FC โชคดีโชคหมานนะครับ ขอให้ได้ 3 ตัวกับแอดถูกด้วยกันนะครับผม หมดหนี้นำกันนะครับผม ผู้ใดมีหนี้ก็ค่อยหมดนะครับผม ผู้ใดมีเงินหน่อยก็ค่อยได้เงินหลายนะครับ ผู้ใดมีเงินหลายก็ค่อยมีเงินหลายๆ ขึ้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ